Carry ตัวไหนที่สามารถฟาร์มได้เร็วที่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเข้าใจกติกาการจับเวลากันก่อนเลยนะครับ ผมก็จะจับเวลาก็ต่อเมื่อผมเริ่มตี creep ป่าเป็นครั้งแรกนะครับนั่นก็คือจะเริ่มจับเวลานะครับ แล้วก็การหยุดเวลาก็ต่อเมื่อผมตี creep ป่าตัวสุดท้ายตายนะครับ ก็จะหยุดเวลาแล้วเอาเวลานะครับ มาเปรียบเทียบกันดูว่าใครสามารถฟาร์มได้ไวที่สุด แล้วก็ชนะเป็น เอ็ม วี พี ของ part ที่ หนึ่ง ไปก่อนเลยนะครับ แล้วเรามาเข้าใจอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือผมจะแบ่งแยกคลิป carry ที่สามารถฟาร์มได้ไวที่สุดเป็น สอง part นะครับ part แรกก็จะทำเป็นตัวละคร carry ของด้านบนนะครับ แล้วก็ part ที่ สอง ก็จะเป็นตัวด้านล่างนะครับ เพราะว่าตัวละครของ carry ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะลองมาดูว่า part ที่ หนึ่ง ใครจะได้เป็น เอ็ม วี พี ไปนะครับ แล้วดูว่า part ที่ สอง จะมีคนมาล้ม เอ็ม วี พี ที่ part ที่ หนึ่ง ได้หรือไม่นะครับ โอเค โอ้ยแป๊บหนึ่งก่อนครับทุกคน และอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือผมจะใช้เซตไอเทมที่ดีที่สุดของตัวละครนั้นๆ ในการเอามาทดสอบครั้งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวไหนจะฟาร์มได้ไวที่สุดไปเลยครับ โอเคครับทุกคนก็มาถึงตัวแรกนะครับ จะเป็นเอรันดอร์นะครับ แล้วผมลืมบอกไว้อีกอย่างก็คือ ผมจะไม่ใช้ spell ในการช่วยฟาร์มด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเริ่ม buff blue ไปจบที่ buff แดงนะครับ เอรันดอร์ก็ทำเวลาไป สิบห้าจุดสองศูนย์ วินาทีครับโอเคครับทุกคนก็มาถึงตัวที่สองนะครับ จะเป็น Violet นะครับ ไวโอก็ทำเวลาไปได้ สิบหก วิพอดีเป๊ะเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลินดิสนะครับ ตัวนี้ก็ซึ่งฟาร์มได้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าลินดิสจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ ลินดิสก็ฟาร์มไวมากนะครับ ก็ทำเวลาไป สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด วินาทีเลยนะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ก็ทำเวลาไปได้ สิบเก้าจุดหนึ่งสอง วินาทีนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นสลิมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าฟาร์มได้นะครับ สลิมก็ทำเวลาไป สิบสามจุดหนึ่งหก วินาทีนะครับ ตัวต่อมาครับเป็นนักซุ่มยิงนะครับ เอลสุ เอลสุก็ทำเวลาไป สิบแปดจุดศูนย์แปด วินาทีนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นฮายาเตะนะครับ ฮายาเตะก็ทำเวลาไป สิบหกจุดหนึ่งสอง วินาทีนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นโมเลนนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะฟาร์มไวอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ โมเลนก็ทำเวลาไปพอสมควรเลยนะครับ สิบเจ็ด วิพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายของ part ที่หนึ่งแล้วนะครับ นกอมตะฟินิกซ์นะครับ นั่นมันฟินิกซ์จะบ้าละเออ ฟินิกซ์ก็ทำเวลาไปได้ สิบหกจุดหนึ่งสี่ วินาทีนะครับ โอเคครับทุกคนก็เสร็จไปแล้วนะครับกับตัวละคร carry ตัวไหนที่สามารถฟาร์มได้ไวที่สุดของ part ที่หนึ่งนะครับ ตัวละครที่ชนะฟาร์มไวที่สุดของ part ที่หนึ่งได้แก่ ก็เป็นกระต่ายน้อยสุดน่ารักไปนะครับสลิมนะครับที่ทำเวลาไปได้ สิบสามจุดหนึ่งหก วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งห่างจากลินดิสแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับ ที่ทำเวลาไปได้ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด โอ้โห อะไรจะต่างกันนิดเดียวขนาดนั้นนะครับ โอ้สุดยอดสำหรับ เอ็ม วี พี ของ part ที่หนึ่งก็เป็นสลิมไปนะครับ สุดยอดเลย โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมไปรอ part ที่สองที่จะมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ว่าใครจะมาล้มสถิติของสลิมได้หรือไม่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับ part ที่สองนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ See you next time bye ครับ